Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Sunlight gliding through empty space, yon cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
สถานการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สร้างความเสียหายให้ ห้าสิบแปด จังหวัด ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเกือบ แปดแสน ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาล สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ในปีนี้ คนไทยต้องเจอกับน้ำท่วมอย่างรุนแรงขนาดนี้ เพราะมีฝนตกมากเป็นประวัติการณ์ หลายฝ่ายระดมกำลังกันหาทางแก้ไขปัญหา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากวิกฤตของคนไทยครั้งนี้ รวมทั้งที่นี่ด้วยครับ ผมมาถึงเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน ที่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ปริมาณน้ำในเขื่อนมีมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณกักเก็บครับ ที่นี่ผมได้พบกับผอ.ณรงค์ ลีลานนท์ ผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่สาม ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ในจังหวัด
เราจะบอกถึงถึงแหล่งท่องเที่ยวนี่ยังไงอยู่ตรงไหนครับ
พิษณุโลกสุโขทัย อุตรดิตถ์ และนครสวรรค์ครับ ท่านบอกว่าเขื่อนแควน้อยเพิ่งสร้างเสร็จ และเริ่มกักเก็บน้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีนี้ปริมาณน้ำฝนทำให้เขื่อนแควน้อยและเขื่อนอื่นๆ ในลุ่มแม่น้ำน่าน ต้องบริหารจัดการน้ำกันอย่างเต็มที่ครับ
ลุ่มน้ำน่านเนี่ยเราจะมีเขื่อนหลักอยู่ทั้งหมดสามเขื่อนนะครับ
ครับ ครับ
เขื่อนตัวแรกนี่ก็คือเขื่อนสิริกิติ์นะครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ
เขื่อนตัวที่สองเขื่อนที่สำคัญตัวที่สองก็คือเขื่อนแควน้อยของเราตัวนี้แหละครับตัวนี้ก็จะเป็นลำสาขาย่อยลงมาสู่แม่น้ำน่านนะครับแล้วก็ในทางเดียวกันเนี่ยลำน้ำน่านเนี่ยเราจะมีเขื่อนนเรศวรอยู่ตัวหนึ่งในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราก็จะบริหารจัดการโดยใช้เขื่อนสิริกิติ์เป็นตัวหลักเอาไว้นะครับเขื่อนแควน้อยเป็นตัวช่วยสำรองนะฮะ
ครับ ครับ
เขื่อนนเรศวรก็จะเป็นตัวบริหารจัดการน้ำในลำน้ำ
ครับ
อย่างนี้นะฮะในการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ไม่เกิดน้ำท่วมนะคือผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับว่าก็ควบคุมปริมาณน้ำอยู่ในจำนวนที่ลำน้ำเนี่ยจะรับได้นะครับปล่อยลงมานะครับทางเขื่อนสิริกิติ์ส่วนหนึ่งแควน้อยส่วนหนึ่งนะครับไหลมารวมกันนะฮะแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำเนี่ยไม่ให้เกินความจุลำน้ำที่จะไหลผ่านตัวจังหวัด Phitsanulok ไปอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
โดยใช้เขื่อนนเรศวรเนี่ยเป็นตัวช่วยในบางครั้งได้
เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน เป็นพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็นานเกือบ สามสิบ ปีมาแล้วนะครับ ในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเปิดเขื่อนนเรศวรและส่งเยี่ยมราษฎร ตอนนั้นมีพระราชดำริให้พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์โดยเร่งด่วน เพราะที่ผ่านมาทุกๆปีราษฎรในพื้นที่ลุ่มน้ำแควน้อยต้องประสบปัญหาอุทกภัยในหน้าฝน ส่วนหน้าแล้งก็ขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูก ความไม่แน่นอนในเรื่องน้ำเป็นปัญหาใหญ่ในการดำรงชีวิต ทำให้พวกเขาลืมตาอ้าปากไม่ได้ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ดำเนินการครับ จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้พระราชทานพระราชดำริอีกครั้ง ให้พิจารณาความเหมาะสมและเร่งดำเนินการ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่สร้างกั้นลำน้ำแควน้อย สาขาของแม่น้ำน่าน มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในเขตพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียง แก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการเพาะปลูกในฤดูแล้งของลุ่มน้ำแควน้อย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อแควน้อยบำรุงแดน ซึ่งมีความหมายว่าเขื่อนแควน้อยที่ทำให้มีความเจริญในพื้นที่ครับ
แควน้อยเนี่ยนะฮะ มันเป็นแควใหญ่ อันหนึ่งนะฮะที่จะลงมาที่แม่น้ำน่านปริมาณน้ำที่ไหลเนี่ยเรียกว่ายอดสูงสุดเนี่ย ก็เกินพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะนั้นเนี่ยแควน้อยเนี่ยเป็นตัวหลัก ที่จะเก็บน้ำไว้ทำการเพาะปลูกสำหรับช่วยเขื่อนเจ้าพระยาตอนที่จะ กระจายน้ำใน ฤดูฝนฤดูฤดูเพาะปลูกปลูกแล้วยังช่วย ป้องกันอุทกภัยโดยเก็บน้ำจำนวน พันล้านเนี่ยไว้นะครับแล้วระบายเป็นส่วนๆลงมาเนี่ยอย่างในปีนี้ผมพูดได้ว่าอุทกภัยที่เกิดกับแถวพิจิตรแถว สุโขทัยพิษณุโลกตอนใต้นครสวรรค์เนี่ย ถ้าไม่มีเก็บน้ำไว้ก็คิดดูสิครับไอ้น้ำนั้นมันก็จะมาทำความเสียหายแล้วก็ทำความเดือดร้อนให้กับชุมชนเนี่ยมากมายขนาดไหน
พิษณุโลก จำได้ว่า มันมีที่น่าจะใช้น้ำเพื่อทำเขื่อน ที่นับว่าใหญ่พอสมควร ที่จะช่วยในเรื่องน้ำ ถ้าขาดน้ำ ก็จะกักเอาไว้ และปล่อยลงมาสำหรับทำนาทำการเกษตร และทั้งในหน้าน้ำ เวลาน้ำจะท่วม น้ำมาจากตรงนี้มาก จะทำให้แถวพิษณุโลกหกอำเภอใกล้แถวนั้น น้ำท่วมเกือบทุกปี เพราะฉะนั้น ถ้าทำเขื่อนนี้ได้ก็จะดี ถ้าทำได้ดีโดยไม่มีปัญหา จะช่วยจังหวัดพิษณุโลก และช่วยอีกในเขตใต้ของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย ทำให้น้ำไม่ท่วมนี้ไม่แล้ง เพราะว่าเขื่อนนั้นก็จะจุได้มาก
พระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆก็คือการจัดหาและบริหารจัดการน้ำเพื่อใช้สำหรับการเกษตร ด้วยตระหนักดีว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต หากบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องน้ำได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นประชาชนก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับน้ำถึง สองพันเก้าร้อย โครงการ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค
ต้องท่านทรงให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำมากว่าน้ำเนี่ยคือชีวิต
ผมโชคดีครับที่ได้พบกับท่านรองสุวัฒน์
น้ำมากก็
เทพอารักษ์ ท่านเป็นรองเลขาธิการกปร.หรือสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ
จากปลายน้ำก็ลงมา
เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เขื่อน ใหญ่ที่จะจัดการ
ท่านบอกว่า
ลุ่มน้ำนี้
พระราชดำริเรื่องการจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงทำอย่างเป็นระบบ และไม่ได้ทำเฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งครับ
แนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานลงมาในเรื่องของการจัดการบริหารในเรื่องของน้ำเนี่ยครับพระองค์ท่านพระราชทานมาว่ายังไงบ้างครับ
ในการบริหารจัดการเนี่ยท่านทรงวางอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มตั้งแต่ ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นก็ทรงคิดว่าจะต้องทำฝนหลวง แล้วก็เกิดเป็นโครงการฝนหลวงฝนหลวงขึ้นมา
ครับ
หลังจากมีฝนหลวงแล้วเราจะเห็นว่าในปัจจุบันที่เราเจอปัญหาที่น้ำตกลงมามากมายเนี่ย
ครับ
เราจะเป็นต้องหาที่เก็บน้ำที่เก็บน้ำที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรักษาป่าไม้
ครับ
เพราะป่าไม้เป็นต้นน้ำที่สำคัญหลังจากป่าไม้แล้วเราจะเห็นได้ว่าหลังจากป่าไม้ก็จะไหลลงไปในลำธารเล็กๆพระองค์ท่านได้พระราชทานว่าจะต้องหาฝายเก็บกักน้ำที่เรียกว่าฝายต้นน้ำลำธาร
ครับ ครับ
เป็นฝายเล็กๆเรียกว่าเช็คแดมกระจายออกไปในทั่วทุกพื้นที่ครับตรงนี้ก็จะช่วยชะลอน้ำไว้พอน้ำไหลลงมาที่
ครับ
ที่ปลายเขาเนี่ย
ครับ
พระองค์ท่านให้สร้างอ่างเก็บน้ำเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้ง
ครับ
พอจากปลายน้ำปุ๊บก็ลงมาที่แม่น้ำก็จะต้องมีเขื่อนขนาดใหญ่ที่จะจัดการบริหารลุ่มน้ำนี้ได้ พอหลังจากเขื่อนแล้วมันก็จะน้ำจะไล่ลงไปเรื่อยๆก่อให้เกิดน้ำท่วมก็ต้องมีแก้มลิงมีพนังกั้นน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจะเห็นว่ามีระบบการบริหารจัดการที่ต่อเนื่องกันอย่างต่อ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 ไป
ครับ
งานพัฒนาแหล่งน้ำเป็นงานที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่ทำการเกษตรเป็นอาชีพหลักครับ แหล่งน้ำต่างๆที่พระราชทานไว้มาจากการศึกษาปัญหาสภาพในพื้นที่โดยทรงเน้นการบริหารจัดการให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่
ทรงเน้นตลอดว่าต้องบูรณาการร่วมกัน
ครับ
ทุกภาคส่วนทุกฝ่ายต้องประสานงานร่วมกันแล้วก็บริหารบริหารจัดการให้ต่อเนื่องกันถ้าเรามองเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดปัญหาทั้งนั้นแหละและอันหนึ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานพระดำริไว้เลยนะฮะว่า
ครับ
ในการก่อสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเนี่ยจะต้องไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน เพราะฉะนั้นจะทรงเล็งเห็นว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาจะต้องเป็นผู้เสียสละเนี่ย
ครับ
แม้อาจจะถูกน้ำท่วมทั้งหมดเสียที่ดินไปเนี่ย ท่านั้นรัฐบาลจึงจำเป็นต้องให้ความช่วยเหลือเขาอย่างครบถ้วนรอบด้าน
ครับ
นะฮะตั้งแต่เรื่องค่าที่ดินต้องชดเชยให้เขาตามความเป็นธรรมในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ทิ้งแค่นั้นหลังจากการที่เราสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเสร็จก็มีคณะกรรมการทำเรื่องอาชีพส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ที่เขาไปอยู่อาศัยเนี่ยได้มีอาชีพอย่างมั่นคงแล้วก็ต่อเนื่องตลอดไป
ครับ ครับ
ท่านรองยังบอกอีกด้วยครับว่าพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นต้องลงมือทำไปให้สอดคล้องกัน การแก้ปัญหาในพื้นที่หนึ่งได้อาจไม่ใช่คำตอบที่ดีของอีกพื้นที่หนึ่งครับ ต้องศึกษาความเป็นไปได้ให้รอบด้านและรอบคอบครับเพื่อให้ได้วิธีการที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ทั้งทางภูมิประเทศทรัพยากรชุมชนและสังคมจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดครับ และในพื้นที่โครงการเขื่อนแควน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการจัดการอย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์และเป็นธรรมกับชาวบ้านในพื้นที่มากที่สุด ผมคิดว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครรู้ดีกว่าชาวบ้านในอำเภอวัดโบสถ์หรอกนะครับ
ผู้ใหญ่ครับ ก่อนหน้าที่เราจะมีเขื่อนเนี่ยนะครับ พื้นที่บริเวณฝั่งนี้เนี่ย
สำหรับผู้ใหญ่จรูญ
เขาทำการเกษตร
เป็นคนหนึ่งที่เป็นทั้งผู้เสียประโยชน์
ก็ที่นี่ก็ทำนาเหมือนครั้งเนี่ยค่ะ
และรับประโยชน์ จากการก่อสร้างเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนครับ
คือเมื่อก่อน
สิ่งหนึ่งที่เธอสังเกตเห็น
แล้ว ปกติ
ในปีที่แล้วกับปีนี้
ปกติ
คือน้ำท่วมไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้คือเป็น
หลังจากมีเขื่อนแล้วช่วยได้เยอะเลยอะค่ะ อย่างกรณีปีนี้นะคะ ถือว่าฝนก็ หนักนะคะ
ครับ
ก็จะท่วม ไม่ไม่กี่รายนะคะในในในพื้นที่นี้
ก็แสดงว่าเขื่อนช่วยได้จริง
ช่วยช่วยได้เยอะเลยค่ะ บรรเทาได้ได้ เยอะบอกเลยว่าเยอะอะค่ะ
ครับ
ที่ผมบอกว่าผู้ใหญ่เป็นผู้เสียประโยชน์ ก็เพราะตัวเธอและเพื่อนบ้านอีกหลายคนต้องเสียที่ดินส่วนหนึ่งไปทำเป็นคลองชลประทานหรือถนนเข้าพื้นที่การเกษตร เพื่อให้ราษฎรมีโอกาสใช้น้ำได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม ตามแนวทางของโครงการจัดรูปที่ดินในพื้นที่ แต่ก็มีบางคนครับที่เสียสละมากกว่านั้น
สิ่งที่เขาเสียสละมันสร้างประโยชน์ให้กับคนอีกหลายๆคนที่มากมากกว่าลำดับแรกเลยก็คือการได้รับน้ำได้รับน้ำจากการที่ทำทำนานะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ตามมาก็คือ พื้นที่ทำกินได้พัฒนาขึ้นก็อย่างที่เห็นมีคลองมีถนนตัดผ่าน
ครับ
ที่มีการจัดรูปนะคะ และหน่วยงานราชการเข้ามาดูแลอีก มาให้ความรู้มามาส่งเสริม ให้อาชีพเขาได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
อืมแสดงว่า
นี่คือสิ่งที่เขาได้รับ
อ่าราษฎรที่ที่เสียผลประโยชน์บางส่วนเนี่ย ในระยะยาวๆเนี่ยคิดว่าคุ้มค่ากว่า
ค่ะ คุ้มค่า เพราะมันเป็นมันเป็นผลประโยชน์ที่ อาจจะเทียบค่าไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันมันมากจนที่เราไม่สามารถที่จะพูดถึงค่าของเขาได้เลยอะค่ะ
ครับ
ถึงจะพ้นตำแหน่งกำนันของตำบลท่างามมาหลายปีแล้ว แต่กำนันสถาพรก็ยังติดตามความเป็นไปของลูกบ้านอยู่เสมอครับ กำนันก็เป็นอีกคนที่ต้องเสียพื้นที่ทำกินบางส่วนไป
สวนเนาะ ก็ได้ประโยชน์จาก
เราต้องเสียพื้นที่ด้วยเนี่ย กำนันรู้สึกยังไงครับ
ก็ไม่ไม่ได้คิดครับดันตรงนั้นไม่ได้คิดเลยเพราะว่าผมก็ว่ามันก็เป็นบุญของคนวัดโบสถ์แหละครับ ตรงนี้คือใจผมอยากได้มานานแล้วนะครับ เราเสียตรงนี้แต่มันได้ประโยชน์เยอะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันน้ำท่วมเยอะนะครับท่วมก็ท่วม
ครับ
ท่วมจะท่วมซ้ำซากนะครับถึงแล้งก็แล้งถึงข้าวตายไม่มีน้ำยิ่งเป็นโครงการของพ่อหลวงนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพ่อหลวงก่อนที่ท่านจะทำอะไรลงมาท่านจะส่งงานต่างๆเนี่ย
ครับ
ท่านได้พิจารณาเป็นอย่างดีแล้วนะครับท่านให้เราเนี่ยสุดยอดแล้วครับ
สายพระเนตรอันยาวไกลที่พระราชทานพระราชดำริเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ทำให้ในเวลานี้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งของชาวบ้านในอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกลดน้อยลงไปมากครับ และผลจากการบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำน่านโดยมีเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเป็นกลไกสำคัญยังช่วยให้ปีนี้ตัวเมืองพิษณุโลกยังไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำครั้งนี้รุนแรงเหมือนเคยด้วยครับ
โลกโชคดีสำหรับปีนี้เพราะมีในหลวงช่วย
ครับ
ในหลวงช่วยในหลวงในที่นี้ก็หมายถึงเขื่อนแควน้อย
ครับ
นะครับเขื่อนแควน้อยเนี่ยสามารถที่จะรองรับน้ำนะครับ ถ้าไม่มีเขื่อนแควน้อยนะครับในสภาพของสภาวะการเดิมๆจาก
ครับ
ที่เคยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
สภาพการเดิมๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเขื่อนแควน้อยเนี่ยผมว่าพิโลกจมแน่
ผมว่านี่นี่เต็มที่นะครับ
และในวันเดียวกันครับท่านรองสุวัฒน์พาผมมาที่เขื่อนนเรศวรที่อำเภอพรหมพิรามที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
ต้องไปแล้ว
วันนี้ผมได้เห็นว่าเขื่อนในลุ่มน้ำน่านสองแห่งคือเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนนเรศวรร่วมกันบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบครับตามหลักปฏิบัติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้
ครับ
แม้ว่าปัจจุบันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรอย่างแต่ก่อน แต่พระองค์ก็ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำและพระราชทานแนวทางช่วยเหลือประชาชนของพระองค์เสมอ
พิษณุโลก ได้ประโยชน์เยอะเก็บน้ำในแควน้อย ช่วยเหลือได้ดี ช่วยเก็บน้ำในลุ่มน้ำนั้น แควน้อยมหัศจรรย์ ช่วยให้สำเร็จ โครงการชลประทานต่างๆที่ได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้ว ควรจัดการให้ราษฎรมีการใช้น้ำอย่างถูกวิธี และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยเน้นให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันดำเนินการ